ความเดิมตอนที่แล้ว โรงเรียนพาพวกเรามาทัศนศึกษาดูธรรมชาติกัน แต่เปาเปาดันถูกผลักตกน้ำและว่ายน้ำไม่เป็น ครั้งนี้เปาเปาจะสามารถรอดไปได้ไหม จุบิ ทำไมเปาเปาตัวซีดขนาดนั้นนะแสดงว่าจมน้ำไปนานแล้วแน่เลยอะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมเปาเปาถึงตกน้ำไปได้อะฉันแค่คลาดสายตาไปนิดเดียวเองอะ เปาเปาเป็นอะไรไหมนั่นน่ะ เควินเราจะทำยังไงกันดีอะนายไปตามคนมาช่วยนะ ไปบอกคุณครูแล้วก็ไปเอาหมอมาด้วย ส่วนฉันเนี่ยจะดูเปาเปาทางนี้เอง รับฉันฝากนายด้วยนะ มินนี่ตามฉันมาตั้งสติด้วยเร็วๆ เปาเปาฟื้นสิยายเบอร์เอ้ยฟื้นเปาเปารอแป๊บหนึ่งนะ คุณหมอกำลังมาช่วยแล้ว ฉันจะพยายาม ผายปอดเธอเองเปาเปาเธอตื่นขึ้นมาคุยกับฉันก่อนสิอย่าเป็นแบบนี้เปาเปา เกิดอะไรขึ้นหรอ ฉันได้ยินเสียงดังมากเลยอ่ะ นี่มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ มีคนจมน้ำค่ะเปาเปาจมน้ำแต่เควินขึ้นไปลงไปช่วยขึ้นมาแล้วค่ะโอ้ยหนูพูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วช่วยไปดูเปาเปาหน่อยได้ไหมคะฮะตายแล้วมีคนจมน้ำอย่างนั้นหรอ ถ้าอย่างนั้นรอแป๊บหนึ่งนะ ฉันจะไปตามคนมาช่วย แล้วก็เธอไปพยาบาลเพื่อนเธอแป๊บหนึ่งนะ ตายแล้วค่ะ ฉันมาแล้วค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย ผมช่วยเขาขึ้นมาได้แล้ว แต่ว่าตัวของเขาซีดมากเลย ช่วยช่วยรักษาเขาด้วยครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันคงจะต้องเอาไปที่โรงพยาบาลก่อนนะคะ ทุกคนหลบไปถอยเดี๋ยวคนไข้ไม่มีอากาศหายใจหลบไปก่อนค่ะฉันขอพาตัวไปที่โรงพยาบาลนะคะ ขอบคุณครับ
A few moments later.
เปาเปา ตื่นสิเปาเปาเธออย่านอนตัวซีดแบบนี้สิฉันเป็นห่วงเธอ ฉันเป็นห่วงเธอมากๆห่วงเธอไม่ไหวแล้ว <laughs> ใครก็ได้ช่วยเปาเปาด้วยสิหมอกับพยาบาลไปทำบ้าอะไรกันอยู่เนี่ยมาเร็วๆเข้า นี่มินนี่ ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าเธออย่าโวยวายได้ไหมร้องไห้ไปแบบนี้เนี่ยมันทำให้หมอกับพยาบาลเขาทำงานกันยากนะ ให้เขาคุยกันก่อนว่าควรจะรักษายังไง และอีกอย่างหนึ่งเขาช่วยเหลือเปาเปาเยอะมากๆแล้วแล้วรู้สึกว่าตอนนี้เปาเปาน่าจะพ้นขีดอันตรายแล้วด้วย เหลือแค่เปาเปาฟื้นแค่นั้นแหละ ใช่ แล้วฉันสัญญาเลยนะว่า ไม่ว่าใครก็ตามที่มันทำร้ายเปาเปาฉันจะจัดการมันทั้งหมด แล้วนายจะไปจัดการมันได้ยังไงอะหลักฐานอะไรเราก็ไม่มีเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเปาตกน้ำไปได้ยังไง ต่อให้เปาเปาลุกขึ้นมาพูด ก็ไม่มีหลักฐานอยู่ดีอะเราจะทำยังไงกันดีอะใจเย็นๆดิ เดี๋ยวหมอกับพยาบาลเขาก็ช่วยเหลือเปาเปาเองเนี่ยแหละ แล้วเดี๋ยวเราค่อยคิดต่อไปละกัน คุณพยาบาลคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น ฉันงงไปหมดแล้วค่ะ เออเหตุการณ์ของทั้งหมดนะคะก็คือดิฉันได้รับรายงานมาว่ามีคนจมน้ำอยู่ที่ค่ายตรงที่ทัศนศึกษากันนะคะ และเด็กคนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะชื่อว่าหนูเปาเปานะคะ จมน้ำไปค่อนข้างนานเลยทีเดียว แต่โชคดีเนี่ยที่มีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งดำน้ำลงไปช่วย แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะว่ายน้ำเก่ง และในที่สุดเขาก็ช่วยขึ้นมาได้และทำการผายปอดเพื่อปฐมพยาบาลขั้นต้นหนูเปาเปาเรียบร้อยแต่ว่าหนูเปาเปาก็ยังไม่ฟื้นค่ะคุณหมอจากที่หมอตรวจร่างกายเนี่ยตอนแรกก็กังวลว่าสมองจะขาดออกซิเจนแล้วจะเป็นเจ้าหญิงนิทราไปตลอดกาลแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นนะเพราะว่าตอนที่หนูเปาเปาจมน้ำไปน่าจะ ลงแล้วก็งมไปช่วยขึ้นมาได้พอดี ก็เลยทำให้หนูเปาเปารอดพ้นขีดอันตรายแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวขอดูอาการอีกสักนิดนึงดีกว่าก่อนที่จะบอกญาติเขา เพราะหมอคิดว่าถ้าบอกญาติเขาไปเลยว่าไม่เป็นอะไรแล้วหนูเปาเปาดันมีอาการแทรกซ้อนขึ้นมาเนี่ยเราจะซวยเอานะ ตอนนี้เราสังเกตอาการก่อนแล้วกันนะคุณพยาบาลแล้วก็หนูเปาเปาเนี่ยต้องการพักผ่อนเยอะมากๆ ช่วยเออบอกญาติคนไข้แล้วก็เพื่อนๆด้วยนะจ๊ะว่าให้ออกไปรอข้างนอก แล้วก็ให้ใช้ชีวิตตามปกติได้เลย ให้หนูเปาเปา admit ไว้ที่นี่ก่อน เอาอย่างนั้นเหรอคะคุณหมอ ถ้าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะไปบอกญาติคนไข้แล้วก็เพื่อนๆให้นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วคุณหมอฝากดูหนูเปาเปาด้วยนะคะ เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงเลยจ้ะสบายมาก ไม่เป็นไรนะ ฝากด้วยนะ ทุกคนคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยให้หนูเปาเปา admit ไว้ที่นี่ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยจะโทรไปแจ้งข่าวให้กับญาติแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะจ๊ะเควิน ขอบคุณมากๆเลยที่ช่วยเปาเปานะจ๊ะ แล้วเปาเปาจะเป็นยังไงบ้างคะคุณพี่พยาบาล หนูเป็นห่วงอะ เอ่อ เดี๋ยวตอนนี้อาจจะต้องรอสังเกตอาการนะจ๊ะ ตอนนี้ยังไม่มีอาการอะไรรอก่อนแล้วกันนะ อาจจะใช้เวลาไม่นานเนี้ยแหละจ้ะไม่กี่วันนี้หรอก <laughs> หนูเป็นห่วงอะ เอาน่ะเขาก็บอกแล้วว่าปอปอจะไม่เป็นอะไร ไป เราออกไปจากที่นี่ก่อนแล้วกัน กลับบ้าน โอเคครับ ขอบคุณครับพี่พยาบาล คุณคะ ฉันเป็นห่วงหนูเปาเปาจังเลยอะทำไมนะทำไมหนูเปาเปาถึงได้ตกน้ำได้ ฉันสัญญาว่าถ้าฉันรู้แล้วก็ ฉันจะไม่มีทางให้อภัยคนนั้นแน่เลย <laughs> คุณไม่ต้องคิดมากนะ หนูเปาเปาอาจจะสะดุดล้มแล้วก็ลื่นตกลงไปเองก็ได้ เรื่องนี้เนี่ยเราก็จะไม่ปล่อยไว้เหมือนกัน เราจะต้องหาสาเหตุให้ได้ รอหนูเปาเปาฟื้นก่อนเถอะ แล้วถ้าหนูเปาเปาไม่ฟื้นล่ะคะคุณ หนูเปาเปาต้องฟื้นสิครับ อันนี้ใช่ญาติคนไข้หรือเปล่าคะ ใช่ค่ะ ฉันญาติคนไข้เอง ฉันจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณกลับไปพักที่บ้านก่อนได้เลยนะคะ เอ่ออาจจะยังบอกไม่ได้ว่าอาการเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีอันตรายร้ายแรงอะไร เพราะฉะนั้นเลิกห่วงนะคะ แล้วก็กลับไปพักที่บ้านรอหนูเปาเปาฟื้น อาจจะใช้เวลาไม่กี่วันนี้แหละค่ะ แล้วถ้าหนูเปาเปาไม่ฟื้นล่ะ ฉันจะทำยังไง ฉันต้องโทรไปบอกพ่อแม่ของหนูเปาเปาแล้วล่ะค่ะคุณ พ่อแม่ของหนูเปาเปาจะไม่ปล่อยแน่นอนเลยอะฉันไม่อยากให้หนูเปาเปากลับไปอยู่ที่บ้านนะฉันรักหนูเปาเปาอะเดี๋ยวผมจะคุยกับเพื่อนของผมเอง คุณไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกังวลนะ เขาอาจจะแค่มาดูอาการหนูเปาเปา แล้วหลังจากนี้เราคงจะต้องดูแลหนูเปาเปามากยิ่งขึ้น อาจจะเป็นความผิดของเราก็ได้ที่เราดูแลหนูเปาเปาไม่ดีพอ ความผิดของฉันเองเลยค่ะ ฉัน ฉันดูแลเขาไม่ดีพออะ <laughs> ฉันอยากให้หลานฟื้นขึ้นมา เสียดายที่คุณหมอยังไม่ให้บอกว่าหนูเปาเปารอดพ้นจากอันตรายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือแค่ฟื้น เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอให้ถึงวันนั้นแล้วค่อยโทรไปบอกเขาดีกว่า วันต่อมา ฮัลโหล ฉันมีข่าวจะมาบอกนายอ่ะ พอดีว่าหนูเปาเปาเนี่ยพลัดตกน้ำตอนไปทัศนศึกษา ตอนนี้ยังไม่ได้สติเลยว่ะเพื่อน ฉันขอโทษนะคุณฉันขอโทษ รู้สึกว่าหมอจะบอกว่าไม่มีอาการอะไรน่าเป็นห่วง แต่ฉันคิดว่านายมาหาลูกสาวหน่อยก็ดีนะ แล้วฉันก็ต้องขอโทษนายจริงๆที่ฉันดูแลลูกสาวนายไม่ดีพออะโห ตอนนี้นายอยู่ต่างประเทศเลยเหรอ โอเค ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวฉันจะดูแลหนูเปาๆให้ก่อนละกัน แล้วนายรีบมาที่นี่ให้เร็วที่สุดเลยนะ เขาว่ายังไงบ้างคะคุณ เขาว่ายังไงบ้าง เพื่อนของผมบอกว่าตอนนี้ทั้งเขาแล้วก็ภรรยาเนี่ยอยู่ที่ต่างประเทศหมดเลยอะแต่ว่าจะฝากให้ดูแลหนูเปาๆไปก่อนแล้วเขาเนี่ยจะรีบบินกลับมาโดยยกเลิกงานทั้งหมด แล้วก็จะรีบบินกลับมาหาหนูเปาๆแต่ว่าน่าจะต้องใช้เวลาเป็นวันเลยล่ะคุณ เพราะว่าเขาไปแถบยุโรปเลย ฉันขอโทษนะคุณ มันไม่ใช่ความผิดของคุณเลยที่รัก ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยเราจะต้องค่อยๆเคลียร์ไปทีละอย่าง ตอนนี้เอาชีวิตของหนูเปาๆก่อนแล้วกัน โอเคค่ะ <laughs> เฮ้ยเครียดเป็นบ้าเลยแฮะ ไม่รู้ว่ายิบบ้านั่นมันจะเป็นยังไงบ้างโอ้ยใครจะไปรู้วันนี้น่าอาจจะแบบเดินสบายแล้วก็มาโรงเรียนเองเลยก็ได้ อ้าวแล้วเพื่อนฉันหายไปไหนหมดละเนี่ย อ้าวหวัดดีบลูหวัดดีพิงกี้ เออหวัดดีไวโอเลตพวกเธอเป็นอะไรกันนะทำไมทำหน้าบึ้งอย่างนั้นน่ะ เธอก็ทำหน้าบึ้งเหมือนกันนั่นแหละ เธอรู้ข่าวยายเปาเปานั่นไหมอ่ะ ฉันไม่รู้เหมือนกันแฮะนางเป็นยังไงบ้างอะคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งเนอะ เราอาจจะได้ยินข่าวของนางที่โรงพยาบาลก็ได้ แต่ว่าเราสองคนน่ะไม่เกี่ยวเรื่องนี้นะพิงกี้ ทำไมพวกเธอพูดแบบนั้นน่ะ พวกเธอก็อยู่กับฉันนี่นา เออฉันขอโทษจริงๆนะ แต่ว่าฉันพยายามห้ามเธอแล้วตอนนั้นน่ะ เธอเล่นแรงไปหรือเปล่าอะเธออย่ามาพูดแบบนี้นะ เธอเป็นเพื่อนของฉันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเธอจะพูดอย่างนี้มันก็ไม่ถูก ฉันไม่ยอมจริงๆด้วย ถ้าฉันจะโดนซัดทอดข้อหานี้แล้วก็เธอจะบอกว่าพวกเธอก็ร่วมมือทำเหมือนกัน ทำไมเธอถึงพูดอย่างนี้ล่ะ เอาดีเข้าตัวเอาช่วยคนอื่นนี่นา ไม่รู้อะถ้ามันมีเรื่องมาถึงฉันเมื่อไหร่ ฉันจะบอกพ่อแม่ให้เล่นงานเธอแน่นอน เดี๋ยวนะบลูนี่เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอทำไมเธอถึงทำกับฉันแบบนี้ล่ะ ยิ่งตอนนี้นะเรายิ่งต้องร่วมมือกันเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันอย่ามาพูดกับฉันแบบนี้อีกเข้าใจปะเราลงเรือลำเดียวกันแล้ว ถ้าฉันซวยพวกเธอก็ซวยไปด้วย ฉันรู้แล้วล่ะนะเราจะเอาไงต่อดีไวโอเลตฉันคิดว่านะ เราน่าจะต้องเออดูที่โรงเรียนตอนนี้ก่อนนะเผลอๆอาจจะไม่มีอะไรแล้ว อาจจะมาเรียนเองก็ได้อะมันแค่แบบแกล้งกันเล็กๆน้อยๆคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง ใช่ฉันก็เห็นด้วยนั่นน่ะสิคงไม่เป็นอะไรหรอก เดี๋ยวนะ ฉันแอบสงสัยอย่างหนึ่งอะพิงกี้ อะไรอีกอะกิ๊บติดผมรูปหัวใจของเธอหายไปไหนอะทำไมเธอไม่ติดมาปกติเธอติดมันตลอดเลยนี่นา เออแฮะ ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เมื่อเช้าฉันหามันก็ไม่เจอแล้วว่าฉันจำไม่ได้ด้วยว่าฉันไปทำตกไว้ที่ไหนอะเซ็งชะมัดเลยไม่รู้จะซวยอะไรขนาดนั้น คงตกอยู่แถวแถวบ้านแหละมั้ง เอ้ยหวังว่าคงจะไม่มีอะไรแล้วนะ ฉันก็หวังอย่างนั้นเหมือนกันแหละป้าสาวๆรถออกแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรไปให้มันเยอะหรอก เอ้ยนั่นน่ะสิ ไม่ต้องคิดอะไรหรอกปะไปเรียนกันดีกว่า เผื่อเจอยายนั่นอยู่ที่โรงเรียน สู้ๆนะทุกคน ลงเรือลำเดียวกันแล้วสิน่า โอ๊ยฉันกังวลจังเลยนะ ทำไมวันนี้เควินไม่มาล่ะ หรือว่าเขาจะจัดงานศพให้อีนางเปาเปาอะไรนั่นเหรอ คงไม่หรอกมั้งคงไปดูแลหรือเปล่าอาจจะเป็นไข้หรือไม่สบายอย่างเงี้ยเดี๋ยวเพิ่งตีโพยตีพายไปก่อนเลยนะอุ้ยนั่นครูมาแล้วเปาเปาฉันเป็นห่วงเธอจ้าแล้วทำไมวันนี้เควินไม่มาเนี่ย
หวัดดีนักเรียนทุกคน วันนี้เนี่ยครูมีข่าวร้ายจะมาบอกนักเรียนทุกคนด้วยนะ
ฮะข่าวร้ายเหรอหรือว่านางเปาเปาจะตายเหรอมานะไม่หรอกฟังสิอย่าเพิ่งตีโพยตีพายสิยะฟังเร็วๆ
คุณครูเนี่ยจะบอกว่าหนูเปาเปานั่นประสบอุบัติเหตุตกน้ำตอนไปทัศนศึกษาครั้งนี้เนี่ยโรงเรียนคงจะต้องรับผิดชอบแบบหัวบานเลยทีเดียวแต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับชีวิตหนูเปาเปาอีกแล้ว แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะทุกคนตอนนี้หนูเปาเปาอยู่ในมือของหมอแล้วอยู่ที่ว่าหนูเปาเปาจะฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่ก็เท่านั้นพอได้ข่าวมาว่าตกน้ำไปนานพอสมควรจนตัวซีดแต่ยังไงเนี่ยโรงเรียนก็ยังไม่หยุดนะเพราะว่าเราก็ต้องมีการเรียนการสอนต่อไปเอาละวันนี้รู้สึกว่าคนจะไม่มาก็แน่ละนะหนูเปาเปาคนนึงแล้วก็อีกคนนึงน่าจะเป็นเควินเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่บ้านเดียวกันอะทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเปาเปากับเควินอยู่บ้านเดียวกันเพราะว่าพ่อกับแม่ของเปาเปาเนี่ยฝากเปาเปาให้มาอยู่ที่บ้านของเควินเพื่อให้มาเรียนในเมืองใหญ่และเขาทั้งสองบ้านนั้นก็เป็นเพื่อนกันด้วยนะ
แหมยายนั่นนี่มันจนจริงๆเลยนะเฮ้ยมันสร้างความเดือดร้อนให้ฉันเสียดายจริงๆนะที่มันยังจะฟื้นขึ้นมาแล้วก็ยังจะได้มาพูดได้ว่าใครเป็นคนทำแต่มันก็คงไม่ซัดทอดถึงฉันหรอกมั้งมันใช่เวลามาว่าว่ามันจนไหมล่ะเธอเอาชีวิตให้มันรอดก่อนเถอะฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละไม่งั้นเราจะเดือดร้อนกันหมดนะยายพิงกี้แต่ถ้ามันฟื้นขึ้นมาแล้วมันซัดทอดหาฉันล่ะฉันจะทำยังไงมันไม่มีหลักฐานนี่นาช่างมันไม่มีใครทำอะไรเธอได้ทั้งนั้นแหละพ่อเธอก็รวยนี่ อ่ะพ่อฉันก็คงรวยกว่าพ่อแม่ของนางนั่นน่ะนี่นั่นมันอยู่ต่างจังหวัดคงมีเงินมาสู้เราไม่ได้หรอก
เอาละเลิกคุยกันได้แล้วหลังห้องเนี่ยคุยอะไรกันซุบซิบซุบซิบ มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกันต่อนะ
ฉันไม่มีสมาธิเรียนเลยจริงๆฉันห่วงเปาเปาชะมัด
หลายคนคงงงว่าผมมาที่นี่ทำไมอีกเอ่อผมค่อนข้างเป็นกังวลแล้วก็อยากจะรู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นกันแน่ผมก็เลยคิดว่าผมจะต้องมาหาหลักฐาน ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเพื่อนของผมที่ชื่อมินนี่นะจะตะโกนบอกมาว่าเปาเปาตกน้ำแต่ไม่ต้องห่วงนะครับทุกคนเพราะว่ามินนี่เนี่ยเชื่อถือได้รู้สึกว่าที่คาดผมของเปาเปาเนี่ยที่ผมเก็บไปน่าจะเอามาจาก ตรงนี้เนี่ยแหละที่มันตกอยู่แล้วผมดำลงไปค่อนข้างลึกมากทีเดียวเพราะว่าตรงนี้ก็น้ำลึกแล้ว แล้วก็ถึงจะเจอเปาเปาแต่คิดว่าเปาเปาน่าจะ โดนผลักตกเนี่ยแหละครับเพราะว่าทุกคนดูตรงพื้นนะมันไม่มีอะไรสักอย่างเดียวที่ทำให้เปาเปาจะสะดุดหรือลื่นตกลงไปได้เปาเปาอาจจะมาตามหาผมแล้วก็ดราฟ แล้วก็ยืนอยู่ตรงนี้พร้อมกับโดนใครสักคนหนึ่งผลักตก แต่มันไม่มีหลักฐานเนี่ยนะสิอีกอย่างหนึ่งผมสงสัยไอ้สามคนนั้นนะแต่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำแล้วทุกคนเนี่ย ทำจริงไหม โอ้ยยากชะมัด หรือว่าป้าเปาอยากจะฝึกว่ายน้ำแล้วโดดลงไป เป็นไปไม่ได้แฮะ ผมคิดว่าผมจะต้องมีอุปกรณ์ครับทุกคน การที่จะดำลงไปดูได้เนี่ย ผมคิดว่าผมต้องมีอุปกรณ์ เพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายมากๆเลยล่ะครับ รู้สึกว่าที่นี่เนี่ย จากที่ปอปอได้บอกไว้ก็น่าจะมีอุปกรณ์ในการดำน้ำเยอะอยู่ เสียดายจริงๆที่ปอปอดำน้ำไม่เป็น ผมจะได้พาไปดูปะการัง ไหนดูซิ อุปกรณ์ดำน้ำที่นี่เยอะแฮะ ถ้าอย่างนั้นผมจะใส่เป็นชุดประดาน้ำแบบนี้ก่อน ฝากเสื้อผ้าหน่อยนะ แล้วก็จะใส่แว่น ถอดหมวกออกดีกว่านะหมวกเปียก แล้วก็จะมีถังเป็นอุปกรณ์ดำน้ำ ไปครับทุกคน ผมพร้อมที่จะดำไปดูอะไรบางอย่างแล้ว เผื่อมันจะมีเบาะแสที่ตกอยู่ในน้ำและผมไม่เห็นก็เป็นได้ เจอกันครับทุกคน ฮึบ ตรงนี้ดูเหมือนกับจะไม่ค่อยมีอะไรแฮะ แล้วต่อไปล่ะ โอ้โห ตรงนี้น้ำลึกชะมัดเลยแฮะ นี่อะไรเนี่ย โอ้โห แถวนี้เนี่ยธรรมชาติอุดมสมบูรณ์จริงๆ แถมมีขยะอยู่แถวนี้ด้วยอ่ะ อันนี้ที่ทุกคนเห็นนี่น่าจะเป็นมาริโมะนะครับ แล้วก็จะเป็นปลาน้อยใหญ่ต่างๆทั้งหลายที่แหวกว่ายอยู่ในน้ำนี้ ดำไปดูอีกสักนิดนึงดีกว่า เผื่อจะมีอะไรที่เป็นเบาะแสสำคัญ มังกรน้ำผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรียกว่าอะไร แล้วก็น่าจะมีเป็นพยูนหรือแมวน้ำ พยูนสิตัวเนี้ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทุกคนเห็นอะไรที่มันผิดปกติไหมครับ นั่นมันคือปลาอะไรน่ะ เอ๊ะ มันไม่ใช่ปลานี่ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เออผมมองใต้น้ำไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อ่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมอาจจะต้องเอาไปดูข้างบนบกนิดนึงล่ะ โอ้ย ถังออกซิเจนนี่มันหนักจริงๆเลย ขึ้นมาละ นี่มันคืออะไร เอ๊ะ นี่มันเป็นกิ๊บติดผมของผู้หญิงนี่นา ผมว่านะ เรื่องนี้เนี่ย ผมพอจะมองออกแล้วล่ะว่าใครเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ และผมก็จะไม่ปล่อยมันไปอย่างแน่นอน นี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญมากๆเลยครับ